พอพัดพอเพียงนะครับอยู่ฝ่ายแดงนะครับมาจากมหาชัยนะครับรูปร่าง น้ำหนักก็ พอประมาณครับ ขนาดนี้ก็ต้องมีอย่างน้อยเกือบ80 โลครับ เอาละครับจับมือก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่ ระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินครับ แขนฝาตั้ง กรรมการบอกดูเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันตัวไล่เลี่ยกันน้ำหนักเท่ากันครับเอาละครับตอนนี้ นะครับตั้งข้อแล้วนะครับ เอาละครับจะบอกให้นะครับตั้งไหล่ให้ดีๆครับ เอาละครับดึงออกจบเลยครับเห็นไหมครับ จังหวะ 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 จังหวะดีตั้งข้อดีก็จะได้เปรียบถ้าจังหวะไม่ดีตั้งข้อไม่ดีก็จะเสียเปรียบนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะกลับแขนซ้ายแพ้ชนะนะครับจะต้อง แขนซ้ายและแขนขวานะครับถ้าหากว่าฝ่ายแดง แขนซ้ายถ้าชนะก็ถือว่าชนะเลยถ้าหากว่าฝ่ายน้ำเงินชนะแขนซ้ายก็ต้องมาชิงดำในยกที่3ครับ โปรดติดตามชมนบัดนี้ครับ เอาละครับแขนซ้ายตั้งครับ เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับตึ้งโอ้โหครับสู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้ครับแดงเป็นฝ่ายชนะครับรูปร่างก็ผิดกันแล้วครับ คือไม่ค่อยได้โหนปีกโหนปีกจากการโหนบาครับ ถ้าไม่ได้โหนบาแล้วนะครับงัดข้อไม่สามารถ